ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ เกี่ยวกับการป้องกันแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เป็นประเด็นสงสัยว่าท้องถิ่นเนี่ยสามารถจัดหาชุดตรวจเกี่ยวกับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่หรือในกลุ่มเสี่ยงได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยในเรื่องนี้นะครับ โดยล่าสุดเนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสอง ทับว สี่หนึ่งหนึ่งหก ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องซักซ้อมแนวทางการดำเนินการและการใช้จ่ายงบประมาณในการดำเนินการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ในรายละเอียดหนังสือฉบับนี้นะครับ ก็มีหลายประเด็นนะครับ สำหรับในประเด็นนี้นะครับ ในส่วนของการจัดหาชุดตรวจโควิด สิบเก้า นะครับ ในข้อที่สอง เพื่อเป็นการป้องกันและยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัย ท้องถิ่นอาจจัดหาวัสดุทางการแพทย์ และเวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยา สำหรับการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่เสี่ยง กลุ่มบุคคลกลุ่มเสี่ยง และกิจกรรมที่เสี่ยง รวมทั้งจัดเลี้ยงอาหารบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ทางราชการ สั่งให้กักตัวเองที่บ้าน วันละไม่เกินสามมื้อ มื้อละไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคนนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วในข้อที่สองนะครับ เพื่อเป็นการยับยั้งก่อนเกิดสาธารณภัยท้องถิ่นก็สามารถจัดหาวัสดุทางการแพทย์ เวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยานะครับ สำหรับการตรวจหาเชื้อก็คือในเรื่องของการชุดตรวจเกี่ยวกับการหาเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เชิงรุกในพื้นที่ได้นั่นเองนะครับสำหรับในรายละเอียดอื่นๆ คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดหนังสือฉบับนี้มาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ